สวัสดีครับคุณครูเดี๋ยวก่อนที่ผมจะมีเรื่องสัมภาษณ์ครูผมอยากให้คุณครูแนะนำตัวกับโรงเรียนที่คุณครูสอนอยู่ปัจจุบันหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูเคมี Phunthumitr ครับ สอนอยู่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหกครับอำเภอสามชุกครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะมีเรื่องสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับ อ่าพฤติกรรมที่คุณครูคิดว่าพฤติกรรมของครูที่ดีและการปฏิบัติตนที่ดีของครู ในความคิดของของคุณครูเป็นยังไงครับ
อ๋อครูที่ดีนะครับครูที่ดีเนี่ยต้องใส่ใจเด็ก เช่นรู้รู้จักเด็กเป็นรายบุคคล เช่น เด็กคนนี้มีมีฐานะที่ยากจน เราต้องส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือเขา
ครับ
ในด้านต่างๆให้มากขึ้น ส่วนเด็กที่มีฐานะอยู่แล้ว
ครับ
ก็ส่งเสริมในเรื่องด้านการเรียน การสอนและพฤติกรรม ส่วนเด็กที่มีปัญหาในเรื่องพฤติกรรม เช่น มีสารเสพติด
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้า เราก็ช่วยกันพัฒนา เช่นพัฒนาเช่น คือส่งไปบำบัดให้เขาเนี่ย เลิกให้ได้ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องต่างๆ เช่น สมมติเด็กคนนี้อยากเล่นกีฬา
ครับ
เราก็จะส่งเสริมในด้านของกีฬา
อืม
เช่น กีฬาก็จะมีหลายหลายอย่างนะครับที่โรงเรียนก็จะมีแบดมินตันฟุตซอล เราก็จะส่งเสริมไปเรื่อยๆครับ
อ่าแล้วที่โรงเรียนคุณครูพอมีแบบว่าพฤติกรรมของนักเรียนที่แบบ ค่อนข้างที่จะไปในทางที่เลวร้ายบ้างไหมครับ
อ๋อมีครับ ก็คือเด็ก จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งครับค่อนข้างร้ายแรงก็คือบอกผู้ปกครองมาโรงเรียน
ครับ
แต่ออกจากบ้านเนี่ยมาประมาณเจ็ดโมงครับ แล้วก็ไม่ถึงโรงเรียนประมาณเที่ยงแหละ
อืม
ก็บอกผู้ปกครองว่าไปนู่นแบบเช่นไปลงธุระแล้วเข้าโรงเรียนมาสายครับ ทางโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาคมของเราเนี่ยจะมีการแก้ไขก็คือ ให้บำเพ็ญประโยชน์ตอนหลังเลิกเรียน
ครับ
เพื่อจะให้พัฒนา เอ่อการมาสายมากยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ เพื่อให้เด็กมีบทลงโทษก็คือการ เอ่อสร้างจิตสำนึก
อืมทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
ใน อ่าถูกต้องครับใช่ครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมมีเรื่องมาจะสอบมีเรื่องจะสัมภาษณ์คุณครูหน่อยครับว่าพฤติกรรมที่ดีของของครูเป็นยังไงแล้วก็ควรปฏิบัติยังไงครับต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ
พฤติกรรมของครูที่ดีนั้นต้องเป็นไปตามจรรยาบรรณของครูนะครับมีความยุติธรรม แล้วก็ ปฏิบัติกับศิษย์ในทางที่ดี นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทั้งเรื่องความประพฤติ การเรียนการสอนการตรงต่อเวลานะครับแล้วพฤติกรรมที่ครูแสดงออกนะครับให้เหมือนกับนักเรียน หรือนิสิตนักศึกษานั้นได้เป็นลูกหลานของเรา พยายามหาทางแก้ไขสิ่งที่มันไม่ดีให้กลับมาเป็นดีให้ได้นะครับแล้วก็ต้องประพฤติตนนั้น ให้อยู่ในแนวทางที่นักเรียนนั้นเห็นแล้วนะครับได้ปฏิบัติตามนะครับ
ที่ผมเข้ามาทางเดินผ่านหน้าบ้านของคุณครูนะครับเห็นป้ายครูเคยได้รับรางวัลครูดีเด่นด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อได้รับครูดีเด่นระดับประเทศนั้นหลายรายการด้วยกัน เช่น ครูดีในดวงใจครั้งที่ห้า
ครับผม
ครูลูกเสือดีเด่นสามปีครูรางวัลครูลูกสดุดี
ครับ ครับ
หนึ่งแสนครูดี รางวัลครูผู้สอนวิชาเคมีดีเด่นนะครับ
อืม
แล้วก็อีกหลายๆรางวัลนะครับ
โอเคครับคุณครูขอบคุณครับ